มวยจีนวิชาของบรูซลีครับต้องการที่จะลองของกับมวยไชยาครับโอ้โหงานนี้มันจะจบยังไงเดี๋ยวต้องมาดูครับ นี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนี้ครับครูเล็กนะครับครูเล็กครูมวยไชยานะครับเจอกับทางด้านของมาร์คสจวตซึ่งเป็นครูสอนวิชาจีตคุนโดครับและเป็นวิชาที่บรูซลีเป็นคนคิดค้นนะครับ ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณเลยครับขอบคุณเพจของช่อง YouTube ของมวยไทยไชยานะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ โดยนี่ถ้าต้องการที่จะ ติดต่อเกี่ยวกับบ้านช่างไทยนะครับหรือว่าต้องการที่จะเรียนมวยไทยไชยานะครับก็นี่ครับดูตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube ของมวยไทยไชยาครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับของช่องมวยไทยไชยาครับ เอาละครับคู่นี้ครับเจอกันเมื่อวันที่ สี่ เดือนห้าครับปี สองพันหนึ่ง ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เอาละครับมาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับที่กางเกงขายาวนั่นคือครูเล็กนะครับครูมวยไชยาครับนี่ครับกางเกงขาสั้นสูงสูงตรงๆนี่ครับ ครูวิชาจิตคอนโดมาร์คมาร์คสจวตนะครับ ครูเล็กเตะไปก่อนครับ มาร์คสจวตนี่นี่ครับยืนทรงแบบบรูซลีครับมาร์คสจวต มาร์คสจวตครับออกมาครับครูเล็กจ่อขาไปก่อนครับ นี่ทรงมวยแบบมวยไทยไชยาเลยนะครับทางด้านของครูเล็ก หาดูได้ยากแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะเรียนก็อย่าลืมครับไปเรียนที่ ตามที่อยู่ในเพจมวยไทยไชยาได้เลยนะครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายขวาครับทางด้านของมาร์คสจวตเจอหมัดซ้ายอืม แม่ออกหมัดแล้วก็เหวี่ยงหมัดตามเลยนะฮะของมวยไชยานะครับ ครูเล็กเดินเข้าหาครับเตะล่างไปครับเตะล่างขึ้นมา มวยไชยานี่มีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของการป้องกันแล้วสวนกลับด้วยนะครับ จังหวะนี้เดินเข้ามาครับคว้าขาไว้โอ้หมัดขวาครับครูเล็กเข้าไปครับ มาร์คสจวตฝึกเวิร์กไปก่อนครับมาร์คสจวตเข้ามาครับเตะเจอเตะขึ้นเหมือนกันเอาเตะมาครับกันไว้ได้ หลอกล่อไปก่อนครับจังหวะนี้ครับ หมัดมาครับซ้ายครับลำตัวครับด้านของมาร์คสจวต หมัดซ้ายครับแล้วปัดป้องครับอือหือ คือมาร์คนี่ต่อยมานี่โดนการ์ดของ ครูเล็กหมดเลยนะฮะ จังหวะนี้ครับ เขี่ยมเข้ามาก่อนครับซ้ายครับ ขวาต่อตอนมาครับท่านของมาร์คสจวตจิตคุนโด ซ้ายครับจิตคุนโดครับ แหมนี่แท็กซี่ถึงกับต้องจอดดูเลยนะฮะว่าข้างในบ้านเขาทำอะไรกันครับ จังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับ กันไว้ก่อนครับ ซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายครับ ทางด้านของครูเล็กครับ อ๋อมีแขกมาที่บ้านพอดีนะครับซ้ายครับทางด้านของ มาร์คสจวต ขวาตอนมาก่อนครับมาร์คสจวตครับ ซ้ายครับหนึ่งสองครับมาร์คสจวต แข้งซ้ายครับมาร์คสจวตครับครูเล็กก็ป้องกันตัวได้ดีนะครับ ยกแข้งบังตั้งการบังไว้ได้ดีครับ อ่ะมีพักก่อนครับ ต่อกันยกที่สองครับ จังหวะนี้ขยับเข้าหาครับ แย็บมาก่อนครับมาร์คสจวต แย็บมาครับมาร์คสจวตถีบดักไว้ครับทางด้านของครูเล็ก ครูเล็กถีบดักไว้ครับ จะถีบมาครับครูเล็กยกบังเอาไว้ก่อนครับ มาร์คสจวตนี่แหมจะเข้าทำเข้ายากเลยครับมาร์คสจวต หาช่องในการเข้าทำยากครับจะเตะจะต่อยก็ติดบังไว้หมดครับ แล้วมวยไทยชยานี่เรา ใช้เข่าบังใช้แขน ใช้ศอกบังด้วยนะฮะ เรียกว่าใช้จุดที่แข็งที่สุดของร่างกายในการบังครับ ถ้าคู่ต่อสู้โจมตีมาก็จะเจ็บเสียเองครับ แข้งขวาครับทางด้านของครูเล็ก มาร์คสจวตขยับออกมา จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ตอดมาก่อนครับมาร์คสจวต ครูเล็กดูเชิงไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายไปครับครูเล็ก แยบเข้าหาครับ มาร์คสจวตนี่ footwork ไปก่อนครับ ถีบขวามาครับมาร์คสจวต เจอบังเอาไว้ก่อน จังหวะนี้ว่าอย่างไรครับ ครูเล็กค่อยๆสืบเท้าเข้าหาครับ มาร์คสจวตก็ไม่กล้าออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าออกไปนี่ทางเรากันได้หมดครับ ดูครับ กันหมัดไว้ก่อนครับ ขยับออกมาครับมาร์ค ครูเล็กพยายามเดินเข้าหาครับมาร์คยับมาหนึ่งเจอหมัดซ้ายจากครูเล็กครับเอาแข้งซ้ายครับมาร์คสจวตนี่มี back kick มาแต่กันไว้ได้ครับจากครูเล็ก เตะมาครับมาร์คสจวต มาร์คสจวตนี่ footwork รนวนรอบๆตัวเลยนะครับ ครูเล็กซ้ายออกซ้ายไปครับ มาร์คมีสะบัดตอกส้นมาครับ back kick ครูเล็กตอดขาไปก่อนครับ มาสจวตเข้ามาทีครับหมัดซ้ายเจอหมัดหนึ่งสองตามด้วยแข้งจากครูเล็กครับอืม โอเคครับ ก็วิงชุนเจอกับท่านนั้นของ มวยไทยไชยาครับ โอ้โหน่าสนใจเลยทีเดียวครับอยากรู้ว่างานนี้จะเป็นยังไงครับ มาดูกันดีกว่าครับ อ่ะ นี่เป็นพี่เต้นะครับคุณเต้คุณเต้ครูมวยไชยาครับ ก็ ถูกรับเชิญแล้วมา ลองวิชาจาก ปรมาจารย์วิงชุนครับวิงชุนก็อีกวิชาหนึ่งที่บรูซลีเรียนไปนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นไฮไลท์นะฮะ ทางด้านของวิงชุนนี่หรือยิปมันนี่ที่เราได้ดูในหนังเรื่องยิปมันนะฮะเรื่องของการออกหมัดไวโอ้อันนี้โดนหน้าครับอืม แหมมีขอโทษขอโพยครับ ดูครับออกหมัดออกแข้งรวดเร็วครับ ทางด้านของวิงชุนก็พยายามจะออกหมัดเร็วเหมือนกันครับ พยายามไปเข้าหาครับ ซ้ายครับ ไม่โดนครับเอาถีบดักไว้ก่อนครับแข้งขวาครับอืมศอกกลับทันทีครับเมื่อสักครู่ แหมโอ้ยมีสะบัดแข้งนะครับเมื่อสักครู่ครับ จิ้มท้องครับอืมศอกกลับครับ โอ้นี่ถ้าเอาจริงนี่น่าจะโดนหลายดอกอยู่นะครับ แหม จังหวะนี้ครับมีฮะ อื้อหือ ถ้าเป็นกำหมัดเมื่อสักครู่น่าจะเจ็บหนักครับ แต่อย่างที่บอกครับนี่มาลองวิชากันเฉยๆครับ มาดูครับ กลายเป็นว่าการออกหมัดรวดเร็วของวิงชุนนี่ปักปัดป้องมวยไทยไชยาไม่อยู่ครับ เอามาดูคลิปเต็มครับ จังหวะนี้ออกแข้งครับ ถีบดักไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายครับ โอ้ปัดได้ดีครับ โอ้โอ้ปัดได้หมดเลยครับ โอ้สวยงามครับเมื่อสักครู่ จังหวะนี้ผลักออกมาครับ ออกแข้งขวาครับ แข้งขวาตอดมา โอ้จิ้มท้องไปครับ ทางด้านของพี่เต้ เอ่อ ครูเต้ครับ แข้งซ้ายครับครูเต้ ศอกขวาครับ อืม น่าจะขอพักหรือเปล่าครับ ดูอีกครั้งครับ ขวาเตะล่างครับ ถีบซ้ายครับ ออกแข้งซ้ายบนครับ แหม มันเข้าทำยากครับ คือดูลักษณะไม่รู้นี่จังหวะที่รัวเข้าใส่แต่ว่าเราปัดได้หมดครับ แหม วิง วิงชุนยิบมันมานะครับ ปัดได้หมดเลยฮะ ออกแข้งขวาครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ อืม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง coach cheir tv ครับ นี่ อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปที่ทางด้านของครับมวยจีนครับ วิงชุน ที่เราเห็นกันในหนังยิปมันนี่แหละครับ มาสู้กับมวยไชยาครับ แล้วก็นี่อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่สามครับ อันนี้ผมไม่ไม่ทราบว่าเป็นเป็นครูท่านไหนนะครับ หรือว่าเป็นนักมวยท่านไหนครับ ใครทราบนี่แจ้งหน่อยครับ เพราะว่าในข้อมูลไม่มีบอกนะครับ ดูครับ อันนี้สู้ในกรงแปดเหลี่ยมครับ จังหวะนี้ครับ วิงชุนเจอไชยาครับ ปัดไว้ได้ครับ อืม เจอตบไปหนึ่งผางครับ ปัดได้หมดครับ ออกแข้งขวาครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ วิงชุนว่าอย่างไรครับ ปัดไว้ได้ครับ ออกแข้งขวาครับ ถีบไว้ก่อนครับ วิงชุนจะเข้าทำแต่เข้าทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเราปัดไว้ได้หมดครับ ขยับเดินเข้าหาครับ หมดยกครับ อันนี้ก็ตัดมาเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะฮะ นี่คือเขาได้พูดประมาณว่า มวยไชยาของเรานี่มีการปักป้องแล้วก็โจมตีไปพร้อมกันที่ดีมากครับ เรียกว่าทางด้านของวิงชุนนี่เข้าทำไม่ได้เลยครับ ดูครับ เห็นไหมฮะ ปัดแล้วโจมตีทันทีครับ จังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับ ออกหมัดครับ แข้งขวาลำตัวครับ ถีบไว้ก่อนครับ ซ้ายครับ แข้งขวาสับท้องครับ อื้อหือ มีลูกสับท้องด้วยนะฮะ แหมหลายท่านี่ผมไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้บอกตามตรงเลยครับ ออกแข้งซ้ายครับ เดินเข้าหา นี่ฮะจังหวะที่ทางด้านของวิงชุนนี่พยายามที่จะออกหมัดรัวมาแต่เราปัดได้หมดครับแข้งขวาครับ เกี่ยวไว้เอาโดนเทลงมาครับจากเข้าทำกันไว้ได้ครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับ ขวาลำตัวครับ ขยับเข้าหาครับ เราเป็นฝ่ายบุกออกขวาลำตัวครับ ขวาลำตัวอีกครั้งครับ เจอแข้งลำตัวครับตอนนี้วิงชุนถึงกับต้องถอยครับ ทางเราเดินเข้าหาครับ เข้ามาหมัดซ้ายขวาครับอืม โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ถึงกับจุกเลยครับต้องคายฟันยางทิ้งครับ อ๋อยอมซีโรราบเลยครับทางด้านของครูวิงชุนผู้นี้ครับ ก็ได้รับรู้ถึงพิษสงของมวยไชยาของเราครับ โอ้โหจุกเลยครับแกบอกว่าแกเจ็บเจ็บสีข้างเลยครับเพราะว่าโดนโดนไปหลายดอกนะฮะ แข้งขวาครับ เห็นไหมฮะคือจังหวะที่ออกนี่หลายครั้งคือเขาปัดไม่ได้นะครับ ดูครับโดนเต็มๆครับ อืมก็เลยรับไปเต็มๆครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ดูอีกครั้งครับ นี่จังหวะที่เราเข้าทำนะครับเข้าตามบทตามบี้ครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir tv ครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรดูเดือดมากครับเพราะว่าเขาเป็นการลงนวมกันนะฮะ ก็ได้เขาเรียกว่านะฮะดูชั้นดูเชิงครับ เล่นเชิงครับ นะครับ